เพื่อนๆคะอุทยานประวัติศาสตร์อันนี้ได้บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของ สมัยสุโขทัยแล้วก็ กำแพงเพชรนะคะ ว่าสถาปัตยกรรมของเราได้รุ่งเรืองขนาดไหนไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ตามไปดูกันค่ะ ส่วนนี้คือส่วนของวัดพระนอนนะคะ ซึ่งอยู่ ด้านหน้าของอุทยาน มีเขาเรียกกำแพงแก้วค่ะ แต่จริงๆแล้วก็คือกำแพงศิลาแลงเรานี่แหละค่ะ ล้อมรอบค่ะ เห็นไหมคะ ล้อมรอบวัดเลยค่ะ วัดนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกสำหรับ อุโบสถส่วนที่สอง บอกว่าสำหรับ ไว้ เหมือนมีที่สำหรับอาบน้ำทำอะไรสมัยก่อนนะคะ โอ้โห ดูเสา วันนี้พาท่องแดนประวัติศาสตร์ค่ะ เป็นเสาหินก่อด้วย ศิลาแลงทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆดูความ มีมานะอุตสาหะของ คนโบราณสมัยก่อนค่ะ เป็น วิศวกรรมยอดเยี่ยมเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำเหมือนกันค่ะ ไว้ชำระล้างร่างกายของพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในนี้ค่ะ บ่อศิลาแลงนะคะ นี่ บ่อศิลาแลงค่ะ ขุดเพื่อเอา ศิลาแลง ไปทำวิหารแก้วค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำเหมือนกันค่ะ ไว้ชำระล้างร่างกายของพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในนี้ค่ะ บ่อศิลาแลงนะคะ นี่ บ่อศิลาแลงค่ะ ขุดเพื่อเอา ศิลาแลง ไปทำวิหารแก้วค่ะ